It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับผมบอลสุรัตน์ครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ หลักสูตรของเรานะครับ Org Culture Fundamentals หลักสูตรแรกและหลักสูตรเดียวนะครับ ที่จะให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ในฐานะที่ปรึกษาที่เราทำในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กร พร้อมกับการให้เครื่องไม้เครื่องมือท่านนะครับ เรามีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Org Culture Suite นะครับ ซึ่งใน Org Culture Suite ของเราเนี่ยจะมีเครื่องมือย่อยๆอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่คุณฟังสามารถนำไปใช้ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้ครับ สูตรนี้มี สี่ วันด้วยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ แล้วก็วันที่ ห้า พฤษภาคมครับ สนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูได้นะครับ เราพินไว้บนสุดในเพจของเรา A Cup of Culture นะครับ ที่นั่งเหลืออีกไม่มากแล้วครับตอนนี้ ครับคุณผู้ฟังแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกับเรื่องของภาวะผู้นำกับการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งจากประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ยนะครับ ยืนยันเลยครับว่านี่คือหัวใจสำคัญจริงๆ เวลามีคนถามพวกเราว่าถ้ามันจะมีปัจจัยสักข้อหนึ่งเนี่ย จริงๆมันอาจจะมีหลายข้อนะครับ แต่ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นอุปสรรคในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราตอบได้แบบไม่ลังเลเลย เราถามก่อนเลยว่าผู้นำสูงสุดขององค์กรเอาจริงกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญมาก และข้อนี้แหละครับ ถ้าสมมติว่าคำตอบที่ได้มาคือใช่สำคัญให้ความสำคัญมากๆเนี่ย เราก็จะตอบได้เลยว่าโอกาสที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างสำเร็จเนี่ยมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สิ่งที่ยืนยันเรื่องแบบนี้ได้ก็เพราะว่าผู้นำเบอร์ต้นๆขององค์กรเนี่ยอาจจะมีสองสิ่งนี้แน่ๆเลย ก็คือ soft power แล้วก็ hard power นะครับ เอา hard power ก่อน hard power คืออะไร hard power คืออำนาจที่มาโดยตำแหน่งเขาเองนะครับ เขาเป็น C level เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท นั้นด้วยตำแหน่งเขามีอำนาจอยู่แล้ว อำนาจมีไว้ทำอะไรครับ มีไว้กำหนดนโยบาย มีไว้ออกคำสั่งหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็มักจะมาโดยลำดับขั้นของสายการบังคับบัญชา อันนี้พูดถึงองค์กรในทั่วๆไปนะครับ โดยค่าเฉลี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบ ส่วน soft power อำนาจอีกแบบหนึ่งก็คืออำนาจในการสร้างอิทธิพลได้ต่อผู้อื่น ทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนครับ เวลาเราในฐานะคนทำงานในองค์กร เราจะมองใครเนี่ยก็จะมองขึ้นไปข้างบนว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีพฤติกรรมอย่างไร เขาประพฤติตัวสอดคล้องกับสิ่งที่ประกาศ สิ่งที่พูดไว้ ได้มากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้มันมีผลต่อ การที่คนจะทำตาม อันนี้ครับคือสอง power หลักๆเลยที่เขามีแน่ๆ แล้วสอง power เนี่ยครับมันสำคัญนะครับในการที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นชิ้นแรกๆเลยเนี่ยเวลาไปทำงานที่ปรึกษาให้กับลูกค้าของเราในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย เราจะไปทำเวิร์กช็อปอันหนึ่งที่ชื่อว่า Leading Culture นะครับทันทีกับกลุ่มผู้บริหารครับ เริ่มจากต้นน้ำมาก่อน Culture ต้องเกิดที่นั่นก่อน แล้วก็ต้องเกิดความเข้าใจร่วมกันจากตรงนั้นก่อนนะครับ สิ่งอื่นๆที่จะตามมาได้ เราทำอะไรบ้างในเวิร์กช็อปแบบนี้ เราทำสามอย่างด้วยกันครับ สามนั้นก็คือการที่จะทำให้ผู้บริหารเข้าใจเรื่องของการ say เรื่องการ act แล้วก็เรื่องการ operate say act operate อ่ะอ่ะนี่มาดูทีละตัวนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างครับ อันแรกเลยคือ say นะครับ พูดง่ายๆคือการสื่อสารนั่นเอง คนที่เป็น communicator สำคัญในองค์กร ไม่ใช่ เอช อาร์ นะครับ หรือไม่ใช่ทีม internal communication แต่สำคัญที่สุดเลยคือตัวผู้บริหารทุกๆคนขององค์กรเองเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นผู้สื่อสารวัฒนธรรมองค์กร โดยเฉพาะวัฒนธรรมองค์กรใหม่เนี่ยด้วยตนเอง ผ่านช่องตาทางผ่านวาระต่างๆนะฮะ ถ้าเป็นระดับ ซี อี โอ ก็แน่นอนครับ ก็ต้องพูดใน Public วงกว้าง ใน Town Hall หรือว่าใน All Hands Meeting ต่างๆ การ ย้ำในการประชุมในระดับ เอ็กคอม หรือว่าการพูดคุยกับ กลุ่มผู้บริหารระดับสูงต่างๆ ในวาระต่างๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ตัวผู้นำสูงสุด ซี อี โอ ก็จะเป็นคนส่งสัญญาณว่าฉันเอาจริงเอาจังนะ ในระดับผู้นำที่รองลงมาก็จะต้องไปสัมผัสกับ กลุ่มคนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นระดับ middle management หรือแม้กระทั่งการไปสัมผัสกับกลุ่มระดับพนักงานนะครับ แล้วก็ไปย้ำด้วยตัวเอง การสื่อสารเรื่องวัฒนธรรมองค์กรบ่อยๆ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ผ่านกลุ่มคนที่หลากหลายแบบนี้ครับ จะช่วยมากๆเลยครับ ที่จะทำให้ตัววัฒนธรรมองค์กรเนี่ยถูกสะท้อนออกมาครับว่าองค์กรเอาจริงเอาจัง นี่ก็มีคนถามผมว่า เอ๊ะเราจะต้องพูดบ่อยแค่ไหนในฐานะผู้บริหารในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ก็ต้องเรียนตรงๆครับ พูดทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วผมก็มักจะให้ภาพแบบนี้ว่า ถ้าไม่มีใครเดินมาหาท่านแล้วมาขอร้องว่าท่านครับ ตอนนี้เนี่ยท่านพูดเยอะไปแล้วครับ ช่วยเพลาๆการพูดไอ้เรื่อง culture เนี่ยลงหน่อยได้ไหมครับ ตราบใดที่ยังไม่มีคนมาพูดอะไรแบบนี้ครับท่าน ก็แสดงว่าท่านยังพูดไม่พอครับ สำคัญมากๆครับ เพราะว่าเรื่อง culture ใหม่เป็นเรื่องสำคัญ เราต้อง over communicate แต่บางคนนะครับก็จะมีว่าผู้บริหารบางคนจะรู้สึกว่าพูดเยอะไปเดี๋ยวเขาเบื่อ พูดไปเดี๋ยวเขายิ่งไม่ทำ แต่ถ้าท่านยิ่งไม่พูดเขาก็ยิ่งไม่ทำนะ นั้นมีอย่างเดียวคือท่านต้องพูดบ่อยๆในหลายๆโอกาสกันไปนะครับ ตรงนี้จะสะท้อนถึงความเอาจริงเอาจังในระดับหนึ่ง อันนั้นคือในฝั่งของการสื่อสาร การสื่อสารอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ อันที่สองคือ act นะครับ ก็คือ การที่เราจะต้องลงมือทำ และที่สำคัญที่ย้ำมากๆขีดเส้นใต้เลยก็คือความเป็นแบบอย่างของผู้นำ อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ คนทำสิ่งตามสิ่งที่คนทำนะฮะ เขาไม่ได้ทำตามในสิ่งที่เราพูด แต่หลายๆครั้งเราเจอปัญหาแบบนี้ครับว่าผู้นำจะพูด แต่ว่าบางครั้งผู้นำไม่ได้ทำ หรือผู้นำคิดว่าตัวเองทำไปแล้วครับ แต่พนักงานไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นแบบอย่างหรือมันใช่หรือเปล่า และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกๆครั้งในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเราจะต้องให้มีการระบุชุดพฤติกรรมให้ชัดเจนนะครับว่า ภายใต้ค่านิยมแต่ละตัวเนี่ยพฤติกรรมที่เราปรารถนาที่จะเห็นนั้นคืออะไร ต้องระบุให้ชัดเจนครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการตีความไปคนละทิศคนละทางได้นะครับ ถ้าเราระบุมันอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยผู้บริหารก็แค่ make sure ว่าใน ทุกๆช่วงเวลาเนี่ยเราทำแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า อ่าตรงนี้แหละครับบางทีอาจจะมีประเด็นเหมือนกันว่าเขาจะบอกว่าถ้าทำแบบนี้ดูมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ถ้าเราตกลงร่วมกันแล้วว่านี่คือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่อยากเห็น แต่ผมเชื่อว่าแน่นอนครับว่าพฤติกรรมภายใต้ core value แต่ละตัวมันอาจจะไม่เป็นธรรมชาติของผู้บริหารทุกคน อันนี้แหละครับเขาเรียกความเป็นแบบอย่าง ผู้นำจริงจำเป็นจริงๆครับที่จะต้อง เข้าใจในพฤติกรรมแต่ละตัว แล้วก็ระลึกเสมอว่าในขณะที่ฉันอยู่ท่ามกลางผู้คนเนี่ยพฤติกรรมผู้นำมันต้องออกมา ในท่ามกลางการตัดสินใจของฉันเนี่ยฉันต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของชุดพฤติกรรมพวกนี้ ในแบบที่ให้มีคนเห็นให้มีคนรับรู้ด้วยนะครับคนจะบอกว่า ก็ทำอยู่อะไรเงี้ยบางทีเราก็เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันหรือเราจะทำกับคนกลุ่มเล็กๆเดียว มันไม่พอครับเพราะว่าการสร้าง Impact เนี่ย มันจะไปถึงคนส่วนใหญ่ได้ก็เขาต้องเห็นนะนะครับซึ่งก็ฟังแล้วบทบาทผู้นำก็เยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆครับในเรื่องของการ act หรือการที่จะเป็น แบบอย่าง ซึ่งหลายๆครั้งเราก็ต้องบอกลูกค้าตรงๆว่าบางครั้งมันอาจจะต้องดูเหมือนการ acting เลยด้วยซ้ำไป มันต้องทำครับ แล้วบางครั้งการ acting แบบนี้หรือการพยายามทำจากข้างนอกแบบนี้มันอาจจะกลายมาเป็น สิ่งที่เป็นตัวตนเรามากขึ้นในเวลา ต่อมาก็เป็นไปได้ เราไม่มีทางเลือกมากครับผู้นำต้องเป็นแบบอย่างจริงๆครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือการ operate บางคนจะสงสัยมันคืออะไรนะครับ ในงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับชิ้นหนึ่งที่ Gartner ได้ทำไว้เนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่มี impact สูงสุดเลยในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับก็คือ การที่ผู้นำเนี่ยจะต้องฝังตัววัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเข้าไปในระบบการบริหารงานเข้าไปในโครงสร้างเข้าไปในการบริหารงบประมาณ เข้าไปในนโยบายขององค์กรเลย เราเรียกกันง่ายๆคือการ operate culture นั่นเอง culture ต้องเป็น operation ของเราให้ได้นะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าองค์กรเราจะเน้นเรื่องของ agility ความคล่องตัว การที่จะปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ตอบสนองเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วเนี่ย แต่ว่าองค์กรเรามีลำดับชั้นระดับขั้นตอนมี process ที่มากมายในการที่จะอนุมัติในเรื่องแต่ละเรื่อง หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม สิ่งเหล่านี้ agility เหล่านี้มันก็คงเกิดได้ยากถูกไหมครับ นั้นก็จำเป็นจริงๆครับที่เราอาจจะต้องมีความคล่องตัวเรื่องแบบนี้ โครงสร้างองค์กรก็ต้องปรับเปลี่ยนไป ขั้นตอนในการอนุมัติงบประมาณในบางเรื่อง ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนไป หรือองค์กรเราถ้าเป็นองค์กรที่มี core value ที่เกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญกับลูกค้ามาเป็นอันดับต้นๆ แต่พนักงานปลายทางเนี่ยเขามีแค่ความตั้งใจดีๆอย่างเดียว มี Service Mind ที่ดีอย่างเดียวในการให้บริการ แต่เขาไม่มีเครื่องมือในการบริหารจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นลูกค้าอาจจะโวยวาย หรือมันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นกับการบริการตรงนั้นเนี่ย ถ้าพนักงานเนี่ยเขามีบัตเจตบางอย่าง ที่เขาจะบริหารจัดการปัญหาตรงหน้าได้ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าไม่พอใจกับอาหารที่ทาน เขาสามารถที่จะนำอันใหม่มาเสิร์ฟให้เลยได้ทันที โดยไม่ต้องไปนั่งร้องขอถามผู้จัดการถามนู่นถามนี้ให้เสียเวลา ซึ่งลูกค้าก็จะรู้สึกว่าพอมีขั้นตอนยาวๆพวกนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ประทับใจละ ลูกค้ามาที่ศูนย์บริการของเรา พบว่าเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยๆอย่างเช่นศูนย์บริการรถยนต์เราลืมทำความสะอาดรถให้ลูกค้า เราดันไปเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่งรถยนต์ไปปรับวิทยุลูกค้านะครับ แล้วก็ลืมปรับคืนไปให้ ก็มีลูกค้าบางท่านไม่โอเค แม้ดูจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อ่า ตรงนี้ครับ ถ้าสมมติว่าคนที่เป็น Service Assistant นะครับ ที่ให้บริการลูกค้าอยู่เนี่ย สามารถมีอำนาจในการที่จะแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ อย่างเช่น ให้คูปองล้างรถลูกค้านะครับ เป็นการขอโทษนะครับ ให้ส่วนลดลูกค้าได้เป็นการอตอบแทนอะไรบางอย่างลูกค้านะครับ มันก็จะทำให้ไฟที่มันจะลุกลามตรงนั้นมันดับอยู่ตั้งแต่ตอนที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ในงานบริการต้องบอกเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ มันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆ ทั้งหลายทั้งปวงแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่มีงบประมาณแบบนี้จัดสรรไปให้ นโยบายไม่ได้เอื้อที่จะให้พนักงานสามารถแก้ปัญหาได้ ก็เชื่อว่า customer first หรือว่า customer centric ก็จะเกิดขึ้นยากเช่นเดียวกัน นี่จะเห็นไหมครับว่าการ operate culture ไปในระบบการทำงานเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆจริงๆครับ ไม่ใช่แค่การพูดหรือการเป็นแบบอย่างแค่นั้นเอง แต่ชิ้นหลังแน่นอนมี impact สูงสุด แต่ทำยากที่สุด แล้วก็ถูกคิดถึงน้อยที่สุดเช่นเดียวกันครับ และนั่นคือ Say Act Operate ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยครับสำหรับผู้นำ ถ้าจะ lead culture ในองค์กร ต้องมั่นใจว่าผู้นำมีความตั้งใจ ที่จะทำสามอย่างนี้ให้เกิดขึ้นได้ครับ และนั่นคือกาแฟแก้วที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของเรานะครับ และอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.